ใครที่กำลังมองหาร้านจำหน่าย ID Pass ขอแนะนำร้าน Easy Farm มีบริการกด game pass และจำหน่าย ID Pass map ต่างๆ เช่น map Anime Adventure map Blox Fruits และ map King Legacy ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Roblox Map Anime Champion Simulator นะครับวันนี้จะมา spoil อัปเดต patch ของแบบนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะสรุปมินิอัปเดตของ 6.0.1 ให้ฟังด้วยนะครับอ่ะก็ มีสามารถนิดหน่อยด้วยนะครับสำหรับแบบนี้แต่ก็ช่างมันแล้วกันเดี๋ยวพี่จะมาอัปเดตสรุปอ่ะทั้งspoil แล้วก็สรุปอัปเดตมินิอัปเดตด้วยนั่นเองนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างเนาะอ่ะขอพูดถึงมินิอัปเดตก่อนนะครับ patch 0.1 เนาะตรงนี้นะครับเขาได้ทำการปรับ balance เรื่องของ damage skin damage ตัวแล้วก็ Cosmic Quirk balance ด้วยนะครับตัวนี้ก็คือ เจ้า Passive Cosmic ทำให้มัน balance มากขึ้นนั่นเอง ส่วน bug fix นะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูด้วยว่า Cosmic Quirk แต่ละอันทำอะไรได้บ้างนะตอนนี้นะครับเดี๋ยวมาดู bug fix กันก่อนนะครับ แก้ fix เรื่องการตกนะครับไม่แน่ใจว่าตกแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะครับเขาเลยต้องแก้เนาะตรงนี้นะครับ ต่อมาเป็นแก้เรื่องของ game pass ที่หายนะครับแก้ Halloween Off ไม่สามารถสุ่มจากเจ้าตะกร้า store ตัวนี้ได้นั่นเองนะครับตัวนี้แก้แล้วนะ ต่อมานะครับจะเป็นแก้เรื่องของ Starter Pack นะครับ Starter Pack ที่ เหมือนจะ give แล้วไม่ได้ของนะครับไม่ก็ give แล้ว give ไม่ได้หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่า Starter Pack พี่ไม่แน่ใจนะตรงนี้ ต่อมาแก้เพลงใน s o b e t นะครับ s o b e t Late เนาะไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น น่าจะไม่มีเพลงหรือเปล่าเขาเลยแก้มาเนาะ เอาก่อนเดี๋ยวพี่จะเด้งเป็นรูปของความสามารถ Passive Cosmic แต่ละอันให้นะครับ แล้วก็เป็นของ Mystic ด้วยเนาะเผื่อใครอยากรู้นะครับ นี่เลยสำหรับ Passive Cosmic นะครับจะมีทั้งหมด 3 อันนะตอนนี้ในเกมมี Black Hole Celestial แล้วก็ Titan นั่นเอง สิ่งที่ถูกปรับมาน่าจะเป็นในด้านของ Celestial ที่มีผลที่เราเห็นกันที่สุดนะครับ ส่วน Black Hole เหมือนจะโดนลดอัตราคีไปนิดหน่อยเนาะแล้วก็ทุกอย่างน่าจะยังปกติเหมือนเดิมนะครับ damage คูณ2ที่ข้อ 30%นะครับตีเร็วขึ้น 60%แล้วก็ damage ability อีก 60%นั่นเอง แล้วก็เจ้า part Black Hole เนี่ยสิ่งที่ไม่ได้บอกไว้ในนี้คือตัวมัน warp นะครับไม่ได้เคลื่อนที่แบบ move คูณ3 move speed แต่ว่ามัน move มัน warp ไปเลยนั่นเองมัน teleport ไปเลยเนาะตรงนี้ไม่ได้บอกไว้ในนี้นะครับ แต่มันบอกแค่ move speed คูณ3ตรงนี้นะครับ อ่ะดูที่ part Celestial ตอนนี้ถูกปรับมานะครับ damage ก่อนหน้านี้รู้สึกจะเป็น 60%หรือเปล่านะครับ แต่ว่าสิ่งที่ถูกปรับมาเลยก็คือ boss damage นั่นเองเราจะเห็นได้ว่ามันแค่ 75%เท่านั้นนะครับ แล้วก็เขาลด damage ของบอสนะครับไป 25%แล้วก็เอาไปเพิ่มเป็น damage ปกติแทนนั่นเองนะครับเออก็ถือว่าเหมือนจะปรับให้มันเก่งขึ้นหรือเปล่านะครับ อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน อัตราคี30%เท่า Black Hole เลยนะครับ ตีเร็วขึ้นคูณ 2 ด้วยนะ อันนี้ตีเร็วขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ วิ่งเร็วขึ้นคูณ 4 ตัวนี้จะไม่ใช่ warp นะครับสำหรับ part Celestial จะเป็นการเคลื่อนที่ไปเท่านั้นเนาะ ต่อมามาที่ part ใหม่เลยนะครับ part Titan นะ ระดับ Cosmic เหมือนกันนะครับ damage คูณ 3 นะครับ อัตราคีเป็น 50%เลยนะ แล้วก็ damage คีคูณ 2 เลยนะครับ ก็จะคล้ายๆกับ sniper เลย ถ้าเราดูดีๆเป็น sniper ที่ถูกอัปเกรดมาให้โคตรแรงนะครับ เป็น damage คูณ3เลยนะ แล้วก็ ตีช้าลง 15%ก็จริง แต่ว่าได้ในเรื่องของ damage แล้วก็critical damage มานี่เพื่อว่า patch หน้าน่าจะโดน nerf อีกนะครับมาดูว่าจะปรับอะไรมาเนาะตรงนี้ต้องรอดู เพราะพี่รู้สึกว่ามันน่าจะแรงเกินนะครับถ้าเอาไปใส่ skin perfect หรือว่าใส่ skin ตีเร็วอะไรอย่างนี้นะครับขนาดเพิ่มขึ้น 70%ไม่ได้เดินเร็วขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น part นี้ควรคู่กับ Black Hole แล้วก็ Celestial เป็นอย่างมากนะครับ part ที่ช่วยเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่เนาะโอเค นี่ก็เป็นสำหรับ part Cosmic แล้วก็การปรับ balance mini update มาทั้งหมดนั่นเองนะครับอ่ะโอเคประมาณนี้ อ่ะก็เดี๋ยวเรามาต่อกันในหัวข้อสปอยอัปเดตนะครับอ่ะเป็นอัปเดต patch ต่อ patch นะว่าอัปเดตหน้าเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับพี่จะขอพูดถึงอัปเดตที่มันจะถูกเพิ่มเข้ามาในเร็วๆนี้ที่ไม่ใช่Patch 9 patch 10 อะไรพวกนี้เนาะมันจะนานเกินนะครับเรามาดูนะครับ นี่ก็จะเป็นข้อมูลของ Developer หรือว่าของคุณโอเทนมาร์คที่เขาเพิ่มเข้ามาให้เรานะครับ แล้วก็ตอนนี้น่าจะอยู่ในช่อง Announcement เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็เขาทำคลิปไปแล้วนะเผื่อใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับที่เขาอธิบายไว้ละเอียดมากกว่าพี่ที่พี่มาอธิบายให้ฟังสามารถติดตามได้ในช่อง o t e n Mark หรือว่าช่องของ Dev เลยนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าแผนเขามีอะไรบ้างเนาะอย่างแรกนะครับในหัวข้อตรงนี้นะครับพี่จะซูมเข้าไปใกล้ๆเลยเนาะนี่นะครับเห็นไหมเจ้าแผ่นQOL นะครับนี่นะครับ ก็จะมีเป็นของวางแผนไว้นะครับอันนี้เป็นการวางแผนที่เขาจะทำไว้ก็คือเพิ่มระบบ select champion นะครับ เวลาย่อยนะครับ ก็คือใครที่รู้ใครที่เล่นก่อนหน้านี้ เวลาเราย่อยตัวนะครับ ย่อยตัวให้เป็น essence มันจะต้องย่อยทีละตัว แต่ว่าใน patch หน้าก็อาจจะเลือกได้หลายตัวนั่นเอง อันนี้เป็น patch ที่เขาคิดจะทำมาเนาะไอตรง easy path around obby นี่คือไม่รู้ว่าคืออะไรตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นทางเดินหรือเปล่านะครับ ทางเดินที่มันง่ายขึ้น อันนี้ไม่รู้ว่าคืออะไร อาจจะเป็นทางเดินให้ง่ายขึ้น อันนี้พี่ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันตรงนี้ขออภัยด้วยนะครับ ต่อมาก็จะเป็น raid lobby player list นะครับ ก็คือเวลาเราลง raid เนี่ย จริงๆเขาบอกว่า patch เราสามารถเลื่อนดูชื่อของคนอื่นได้แล้ว แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้นะครับ ก็ยัง bug เหมือนเดิม แต่ว่าใน patch ที่เขาจะทำมาเนี่ยก็คือเป็นน่าจะไอ QOL น่าจะเป็น quality of life นะครับ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะตรงนี้พี่ไม่แน่ใจเรื่องอักษรย่อเนาะ ก็จะทำให้เราสามารถเลื่อนดูคนได้นะครับ ว่าใครอยู่ใน raid กับเราบ้างเนาะ ต่อมาเป็น performance setting นะครับ ก็คือเหมือนคล้ายๆกับระบบการ setting ของ low quality นั่นเองนะครับ ก็คือเป็น patch mini update ง่ายๆสำหรับคนที่คอมไม่แรงนะครับ โทรศัพท์ไม่ค่อยดีอะไรพวกนี้ก็จะทำให้ลื่นขึ้นมากขึ้นนั่นเอง เพราะเราจะสามารถปิดระบบออร่านะครับ ระบบเอฟเฟกได้อ่ะก็เป็นพวก เอฟเฟกของตัวละครหรือว่าเอฟเฟกของ perk นั่นเองนะครับ เขาก็น่าจะอัพมา แต่ว่าจะเป็นระบบสำหรับคนที่เกลือนะครับ นี่เลยเป็น bad luck prevention นะฮะตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเขาจะทำมาในแบบไหนก็คือ soft pity นะครับเป็นระบบการันตีเนาะก็ต้องรอดูนะครับว่าการันตีของเขาคือยังไงนะครับ ต้องรอดูนะตรงนี้ ต่อมาเป็นอัปเดต 7 นะครับ ที่จะมาในอนาคตที่จะถึงนี้อ่ะก็ตรงนี้จะมีหัวข้อสำคัญที่พี่อยากเน้นย้ำให้พวกเรารู้กัน แล้วก็ เดี๋ยวพี่จะเอาอ่านถึงแค่อัปเดต 8 อัปเดต 9 เราน่าจะเห็นกันแล้ว แต่เดี๋ยวพี่จะรอเขาอัปเดต patch เป็น patch 7 มาก่อนนะครับแล้วค่อยมาพูดถึงแบบละเอียดทีนึง แต่เดี๋ยวจะพูดให้ฟังกันสักนิดหนึ่งว่าใน patch อนาคตเขามีอะไรบ้างเนาะอันนี้นะครับ อัปเดต 7 นะครับ เป็นโลกใหม่ raid ใหม่นะครับ เป็น New Diary Mega Boss นะครับ อันนี้ตรงนี้น่าจะเป็นการฆ่าบอสเยอะๆนะครับ เป็น Daily Quest อีกเนาะ Daily คืออะไรจะเป็น quest รายวัน หรือว่า quest รายสัปดาห์ที่เขาจะเพิ่มเข้ามานั่นเองไอ Mega Boss ตรงนี้ต้องรอดูอีกทีว่าเป็นยังไงนะครับ อาจจะให้เราไปตีบอสหลายๆตัวเป็นร้อยๆตัวก็ได้ ต้องรอดูนะครับว่าจะเป็นยังไงสำหรับไอ้ New Diary Mega Boss ตัวนี้ ต่อมาหัวข้อที่สำคัญที่สุดที่พี่จะมาพูดถึงในคลิปนี้คือการ Ascension นั่นเองนะครับ ระบบ Ascension 3 นะครับเราจะขออธิบายระบบ Ascension คืออะไรก่อนเนาะ ระบบ Ascension ใน map นี้จะทำการอัปเกรดตัวละครทำให้เก่งขึ้น แล้วก็มีความสามารถมากขึ้นนั่นเองโดยที่เราจะสามารถมาทำได้ในหัวข้อของ Machine ตัวนี้นั่นเองนะครับ ตัวนี้น่าจะรู้กันอยู่แล้วก็คือระบบการทำดาวนั่นเองนะครับ หรือว่าเจาะรูตัวละครแล้วแต่คนจะเรียกเนาะ นี่นะครับ ระบบ Ascension เนี่ยตอนนี้มีทั้งหมด 2 ระดับนะครับ จะเป็นระดับแรกกับระดับ 2 แล้วก็วิธีการทำก็คือนำตัวละครที่มีระดับเดียวกับตัวที่เราต้องการเนี่ยมาย่อยเป็น Essence แบบนี้นะครับ Essence ตัวนี้เลยมันจะย่อยเสร็จแล้วมันจะอยู่ในกระเป๋าแบบนี้เนาะ Essence แต่ละ Essence จะสามารถหาได้จากตัวละครที่มีระดับนั้นเท่านั้นนะครับ ก็คือสมมุติเป็น Mystic ก็จะได้เป็นMystic Essence ส่วนที่เป็นระดับ Cosmic ก็จะได้เป็น Cosmic Essence แบบนี้นั่นเองนะครับหนึ่งตัวของ Cosmic จะย่อยได้ 5 อันเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นการทำ Cosmic 2 ดาว 1 ตัว หรือว่า Ascension 2 Cosmic 1 ตัวเนี่ยจะต้องใช้ Cosmic ธรรมดาทั้งหมดประมาณ 16 ตัวนะครับ ถ้าพี่จำไม่ผิดนะ ก็ลองไปคูณๆกันได้นะครับ ถ้าพี่จำผิดขออภัย ตัวที่เราต้องใช้จะมีอะไรบ้างก็คือตัวละครของมันเองทั้งหมด 2 ตัวนะครับ3ตัวสิ3ตัวนะครับ รวมตัวที่เราใช้ด้วยก็เป็น 4 เนาะ ส่วน Essence ที่เราใช้เนี่ยจะเป็น 50 Essence นั่นเองนะครับในการทำขั้น 2 แล้วขั้นแรกก็ 10 นั่นเองก็ทั้งหมดที่เราต้องใช้ก็คือทั้งหมด 60 Essence นั่นเองนะครับในการทำ2ขั้นนะครับ แล้วก็ต้องใช้ตัวละครมันเองนี่แบบนี้นะครับ เราถึงทำการอัพดาวได้นั่นเองนะครับ บอกเลยว่าทำยากมากๆนะครับ ใครที่หาด่านท้ายก็ พี่มีวิธีก็คือการสุ่มโลกแรกเนาะน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะวิธีฟาร์ม Essence พวกนี้ ไปสุ่มโลกแรกแล้วก็เอาลิงมาย่อยนะครับถามว่าทำไมพี่ถึงมาพูดถึงหัวข้อ Essence เพราะว่าในระดับขั้น2เนี่ยถือว่าทำยากแล้วใช้เวลาเยอะแล้วนะสำหรับคนที่ game pass ไม่ครบหรือว่าดวงไม่ค่อยดีอะไรพวกนี้เนาะก็จะเป็นอะไรที่โคตรเกลือถ้าเราทำไม่ดีพอนะครับเนาะเพราะฉะนั้นก็ ตรงนี้พี่อยากมาแนะนำเนาะตรงนี้นะครับ ให้เราดองไว้นะครับ ตอนนี้ให้เราดองตัวละครไว้อย่าเพิ่งรีบย่อยเพราะว่า Essence ชั้น3มาเนี่ยเราอาจจะย่อย Cosmic ได้เยอะ Essence เยอะขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ การทำตัว Essence ชั้น3เรายังไม่รู้แน่ชัดนะครับว่ามันจะใช้ตัวละครทั้งหมดเพิ่มกี่ตัวแล้วก็ใช้ Essence ทั้งหมดกี่อันนั่นเองตอนนี้ยังไม่แน่ใจแบบ 100% เพราะว่า เกมยังไม่บอกอะไรเลยนะครับ ตอนนี้ต้องรอดูอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ โอเคเนาะประมาณนี้ฉะนั้นเก็บไว้ก่อนนะครับ เก็บไว้ก่อนนะนี่ครับ Ascension 3เนี่ยอาจจะใช้ Essence 101แล้วก็ตัวละครอีก 4 ตัวก็ได้ใครได้ตัวซ้ำๆมาก็ดองๆไว้ก่อนนะครับ รอ patch หน้าอีกทีหนึ่งเนาะนี่พี่ก็ดองเตรียมไว้มากน่าจะมากพอสมควรในระดับหนึ่งนะตรงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้ายังไงใครสนใจเรื่องการทำทีมนะครับเดี๋ยวพี่จะมาพูดอีกทีหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวเตรียม Ascension 3 ด้วยก็น่าจะมาพูดใน patch 7ไปเลยนะครับโอเคประมาณนี้ นี่ประมาณนี้นะครับสำหรับระบบ Ascension 3 ตัวนี้ที่พี่รู้สึกว่ามีผลต่อเกมมากๆนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูหัวข้ออีกนิดนึงนะครับ ก็จะเป็น Final Halloween Quest ส่วนมาก Halloween Quest นะครับลิ้นพันอีกแล้ว จะได้เป็น Mystic ไม่ใช่ Mystic ดิ Cosmic นะครับ Cosmic มาแจกฟรี โดยการที่ได้ตั้งแต่โลกแรกจนโลกสุดท้ายเนาะตรงนี้ก็จะเป็น quest สุดท้ายในฮาโลวีนแล้ว เพราะเดี๋ยวเขาน่าจะอัพออกแล้วเนาะเขาต้องรอดูว่าเขาจะออกในช่วงสิ้นเดือนนี้ หรือว่ากลางเดือนนี้นั่นเอง In Game 2 In Game 2 Tip น่าจะเป็นเครื่องมือสำหรับการปิดเปิดทิปนะครับ การแนะนำการเล่นเกมของแบบนี้นั่นเอง ส่วนใน patch อัปเดต 8 จะเป็นคริสนี่นะครับ Charity Event อันนี้ไม่แน่ใจว่าคืออะไรว่า Event คือของอันไหนนะครับ แล้วก็มีระบบทัวร์นาเมนต์ Giant Raid และ Leaderboard Chat Tag นั่นเองนะครับก็จะต้องรอดูนะครับว่าจะเป็นยังไงต่อไปในอัปเดต 8 เนาะต่อเป็นอัปเดต 9 นะฮะ Galaxy 2 New World นะ Season Pass เย็นลักอัปเกรดนะครับ ต้องรอดูว่าเป็นยังไงเนาะใน patch สิ้นปีนะครับ ช่วงสิ้นปีก็จะเป็นคริสต์มาสอัปเดต Dungeon Champion Rune นะครับ เป็นฟังก์ชัน World นะครับ แล้วก็ New Diamond Off New Diamond Off ตัวนี้จะเป็น Off ที่มาแทน DO ในเดือนหน้านะครับ แล้วก็ ปีหน้าจะมีแผนว่าทำ trade PVP Game Mode นะครับ Player Title แล้วก็ Guild น่าจะเป็นระดับตัวใหม่นั่นเองนะครับ New Reality ตัวนี้ โอเค นี่ก็จะเป็น patch ทั้งหมดในอัปเดตหน้าๆนะครับ ที่เขามีแผนว่ามาเนาะเดี๋ยวถ้ายังไงพี่จะมาลงลึกในหัวข้อแต่ละอันอีกทีหนึ่งส่วนใครที่อยากลงลึกมากกว่านี้ลองไปฟังของโอเทนมาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับมาพูดให้ฟังกันเนาะส่วนนี้นะครับขอรับชมนะฝากกดไลค์กดแชร์ กดตามก็ดีนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ